ครับ สวัสดีครับ ชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลกอ๋อวันนี้งานเข้าเนาะโอ้รถไถเอามา ลงกึ่งเดี๋ยวนี้งานเข้าก่อน เฟื่องหลุดพนะว่านายสร้างว่าเฟื่องหลุด โอ้ เสียเงินตามระเบียบอยู่แล้ว เอา50ครับ เมเปเลต เอาท่านผู้ชมเลย งานเขาเสียเงินอีกแล้ววันนี้ เอา เพียงใด มางออก หมดทุกอย่าง กด โอ้ เดี๋ยวต้องให้ซุปเปอร์เอะมาเฮ็ดซอยในสร้าง ต้องสิแล้วเร็ว เอา ยางก็สิมาซื้อยางอีกบ่เนี่ย ครับผมเอา FC เอ้ย งานเขางานเขา โอ้แสดงว่าตัวนี้ มันสิรูดทุกขั้นเลยบ่นายช่าง
แม่น
นายช่างชำนาญการเนาะ เรา นี่ มึง ปวดนะเทียมตัวดาดตัวดาดเอา ท่านผู้ชมเอ้ย รถไถรุ่นร้อยโอ้รุ่น50แรง รูดทุกรุ่นบ่
เป็นหมดครับเพราะว่าใหญ่กว่านี้กับใหญ่กว่านี้ก็เป็นคือกัน
โอ้นี่ เมื่ออาชีพเด้เราวินิจฉัยถือแล้วหมอประจำรถไถเด้นี่
คือมันเป็นโรคกันนี่เป็นโรคกันธรรมดาปกติของรถไถนี่
หมอ แท้ เป็นเกือบทุกขั้น
ร้อยคันก็เป็นร้อยคันพอเวลาของมัน
โอ้มนุษย์อายุเนาะเอา
พออายุมันเป็นหมดทุกคัน
สร้างบุตรนี่ฝีมือดีเอา
ครับ
ฝีมือดีมาตรฐาน
นี่แหละจังซี่ละนี่ คือนี่ก็กินนี่
ครับนี่ดีโอ้เนี่ย
นี่คือกันนี่แหละนี่มีมุนมุนนี่
การมันรูดแบบนี้มันเหรอ
ครับนี่ ครับอันนี้คือลูกปืนข้างในแตกนี่
โอ
หักแบ้บนี้
ใครอยู่ของผมนี่
ครับอันนี้ก็ตั้งแต่ซ้ำรวดแล้วกันนี่
ของผมจะได้หลายเนาะเอาขอบคุณหลายๆ
ครับผม คือเคสมันเป็นจังซี่ล่ะ
แพ ทย์รถไถได้นี่เอาจะไปซื้ออะไรต่อได้ในสั่งเอาขอบคุณครับ
ครับผม